อย่างพูดคำว่าเสียง เสียงมีจริง แต่เวลาใช้คำที่จะให้เข้าใจความหมายนั้น ความคิดเรื่องคำมีนะคะ ทันทีที่ได้ยินคำว่าเสียงคิดถึงอะไรคะ
คิดถึงชื่อ ที่อยู่ในเสียงนั่นนะครับ จริงๆชื่อก็ไม่มีในเสียง
บางคนก็ไม่ได้คิด ใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่มีจริง มีลักษณะเฉพาะอย่าง แต่คำที่ใช้นะคะ เป็นคำที่ทำให้คนที่จำเสียง สามารถที่จะรู้ว่าเสียงนั้นหมายความถึงอะไร แต่ต้องมีการจำเสียง คนที่ไม่ได้จำเสียงนั้นเนี่ยพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขาเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะเขาพูดมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความถึงอะไรแต่เสียงไม่เปลี่ยน ไม่ว่าใครจะเป็นชนชาติอะไรก็ตามได้ยินคำภาษาอะไรก็ตามลักษณะของเสียงที่ได้ยินไม่เปลี่ยนแต่อาศัยความจำนะคะที่จำลักษณะของเสียงนั้นทำให้สามารถคิดถึง และเข้าใจความหมายของเสียงนั้นในขณะที่เสียงปรากฏขณะนั้นจะไม่คิดถึงอย่างอื่นจะไม่จำอย่างอื่นแต่จะมีการจำเสียง เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มที่จะเข้าใจปรมัตถธรรมเราต้องรู้ว่าปรมัตถธรรมเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะแต่ส่วนเรื่องราวความคิดนึกบัญญัติต่างๆในเรื่องของสิ่งที่มีจริงๆนั้นน่ะไม่ใช่ตัวจริงของธรรมะ ตัวจริงของธรรมะก็จะมีเพียงจิต เป็นสภาพฟังแล้วฟังอีกนะคะจนกระทั่งเป็นความมั่นใจจริงๆว่านี่คือธรรมะและที่จะศึกษาต่อไปก็คือศึกษาให้เข้าใจตัวจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เราได้พูดถึงเรื่องปรมัตถธรรมนะคะธรรมะที่มีจริง ขั้นฟังทุกคนยอมรับนะคะ แต่ทางตาที่เห็นขณะนี้ก็ยังเป็นคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลานี่ก็จริง จะเปลี่ยนเพียงว่าให้ฟังครั้งเดียวและต่อจากนั้นก็รู้เลยว่า ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลในสิ่งที่ปรากฏนอกจากคิดเอาเองคิดต่างๆนานาจากสิ่งที่ปรากฏนะคะ ใจ โลกไหนๆ